สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแพรก ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน กลุ่มบ้านท้องลาดกรุงเก่า กระยาสารทคุณศรีอโยธยา บ้านท้องลาด หมู่ที่ห้า ตำบลคลองน้อย อำเภอบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ได้นำเงินทุนหมุนเวียนมาต่อยอด และขยายกิจการ โดยสมาชิกในกลุ่มเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีความสามารถในการทำขนมกระยาสารท ซึ่งเป็นขนมไทยทำจากถั่ว งา ข้าวคั่ว และน้ำตาล ซึ่งมักทำกันมากในช่วงสารทไทย แรม สิบห้า ค่ำ ปลายเดือนสิบ วิธีทำกระยาสารท คือการนำเอาน้ำตาลอ้อยลงไปเคี่ยวในกระทะ ด้วยไฟปานกลางค่อนข้างอ่อน พอละลายเทกะทิลงไป หมั่นกวนบ่อยๆ ไม่ให้น้ำตาลไหม้ติดก้นกระทะ พอเข้ากันดีแล้ว ใส่แบะแซลงไป เคี่ยวจนเหนียวข้นเป็นยางมะตูม จึงใส่ข้าวตอก ข้าวเม่าคั่ว งาขาวคั่ว และถั่วคั่ว ลงไปกวนจนเข้ากัน โดยกวนในลักษณะกระทบไปกระทบมา จากก้นกระทะขึ้นมาด้านบน พอเข้ากันดีแล้ว เทใส่ถาดหรือพิมพ์ โดยวัตถุประสงค์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำ ในการสร้างโอกาสให้สตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ หรือเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจ ให้แก่สตรีและองค์กรของสตรี เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อการส่งเสริมบทบาทและพัฒนาศักยภาพสตรีและเครือข่ายสตรี ในการเฝ้าระวังดูแลและแก้ไขปัญหาของสตรี การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต นำไปสู่การสร้างสวัสดิภาพหรือสวัสดิการเพื่อคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของสตรีและผู้ด้อยโอกาสอื่นๆในสังคม เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อการส่งเสริม สนับสนุนการจัดกิจกรรมในการพัฒนาบทบาทสตรี การสร้างภาวะผู้นำ การพัฒนาองค์ความรู้ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านสังคมให้แก่สตรี เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อสนับสนุนโครงการอื่นๆ ที่เป็นการแก้ไขปัญหาและพัฒนาสตรีตามที่คณะกรรมการพิจารณาเห็นสมควรค่ะ โดยมีการจัดสรรเงินทุนหมุนเวียนให้แก่สตรี เพื่อนำไปใช้ในการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ในชุมชน จัดสรรเงินทุนอุดหนุนในการพัฒนาสตรี องค์กรสตรีและเครือข่าย ให้มีขีดความสามารถในการเป็นผู้นำ และมีส่วนร่วมในการปกป้อง คุ้มครอง แก้ไขปัญหาสตรี พัฒนาคุณภาพชีวิตและผู้ด้อยโอกาสในชุมชน บริหารกองทุนให้มีความมั่นคงตามหลักธรรมาภิบาล กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งทุนที่สำคัญของสตรีในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจในชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน